รถสายใต้ที่จะเข้า บางซื่อนะครับผม รถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่ 32 นะครับ หาดใหญ่กรุงเทพนะครับผมเป็นรถนอนปรับอากาศทั้งขบวนนะครับผม ก็เข้าจอดบางซื่อตอนนี้เกือบบ่าย 2นะฮะ หัวรถจักรเป็นฮิตาชินะครับผม 4521 นะฮะตามนี้เลย ฝนตกนะครับที่ปัดน้ำฝนมา ตู้แรกเป็นชั้น 1นะครับผม ตู้ที่ 2 ลงไปก็จะเป็น นอนชั้น 2นะฮะก็คือรถนอนเบาะแดงนั่นเอง ตอนนี้ฝนตกปรอยๆนะครับผมแต่ก็ เราต้องเก็บคลิปบรรยากาศนะฮะ ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผม ตู้สุดท้ายนั้นเป็นตู้ ปั่นไฟใช้ภายในขบวนรถนะฮะ ก็จะมีตู้สำหรับพนักงานด้วยนะฮะ ให้สัญญาณธง โอเคตู้ไหนเรียบร้อยก็จะให้สัญญาณไฟอย่างนี้นะครับผม ถือว่าจอดเร็วนะฮะ